ครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีทั้งหมดสี่ราศีภายในช่วงของเดือนพฤษภาคม ในช่วงนี้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภและความรักทั้งหมดสี่ราศีที่เราจะเอ่ยอ้างขึ้นมานี้นั้นให้ท่านได้รับฟังกันในช่วงนี้ภายในช่วงของเดือนพฤษภาคมราศีที่สี่นั้นก็คือราศีมีนท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงนี้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอาจจะมีการผิดพลาดถ้าหากว่าเราลงทุนอะไรทำอะไรในช่วงนี้อาจจะมีการติดขัด หรืออาจจะไม่ราบรื่นก็เป็นไปได้การงานที่ท่านทำนั้นบางครั้งบางคราวชาวราศีมีนนั้นจะมีความสะดุดหรือว่ามีการติดขัดได้ ในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมกันหลายคนในช่วงนี้อาจจะมีการโต้เถียงมีการเข้าใจผิดเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานร่วมกันงานบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะออกมาไม่ดีหรืออาจจะออกมาไม่ได้ที่ท่านต้องการเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานให้ท่านระวังไว้ชาวราศีมีนในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็ต้องระมัดระวัง อาจจะมีการผิดพลาดได้งานที่ท่านทำคิดว่าทำได้ง่ายแต่กลับมาทำยากบางครั้งบางคราวทำไปแล้วก็ต้องเอามาทำอีกเพราะว่างานที่ท่านทำไปนั้นไม่มีความเรียบร้อยหรือว่าไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการงานถ้าหากว่าเราทำกันหลายคนอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นหรืออาจจะมีการคอยเอารัดเอาเปรียบกันในเรื่องของการงานในช่วงนี้ท่านระวังเกี่ยวกับการที่เราไว้ใจใครหรือเราจะให้ใครมาช่วยเราให้ทำงานให้ท่านระวังไว้อาจจะมีการผิดพลาดได้ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านระวังไว้ อย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมได้จะเป็นการดีมิฉะนั้นถ้าหากว่าเราใจอ่อนหรือให้ใครเขาหยิบเขายืม เราอาจจะไม่ได้คืนเพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงของเรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในเรื่องของการทำงานการเงินในช่วงนี้ต้องระมัดระวังและอีกอย่างหนึ่งการคบใครในช่วงนี้ท่านดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะคบเขาเรารู้แต่เพียงหน้าไม่รู้ใจเขาเขาอาจจะไม่คิดซื่อตรงกับเราก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นการคบคนอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังไว้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนภายในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องระวังเขาไว้ เรามาดูอีกหนึ่งราศีราศีที่สามนั่นก็คือราศีกุมท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ให้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้จ่ายอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับจะทำให้ตัวของท่านนั้นชักหน้าไม่ถึงหลังการเงินการทองนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของการใช้จ่ายอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับภายในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้การเงินการทองถือว่ายังไม่คล่องตัวจะติดขัดอยู่เสมอทำอะไรก็จะสะดุดอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันชาวราศี กุมนั้นในช่วงของเดือนพฤษภาอาจจะมีการสะดุดได้ในเรื่องของการงานการงานที่ท่านทำนั้นบางครั้งบางคราวท่านก็มีการเหนื่อยหรือว่ามีการท้อเกี่ยวกับในเรื่องของการงานบางท่านนั้นต้องออกไปทำงานนอกพื้นที่เช้าไปเย็นกลับก็มีในช่วงนี้ถือว่าการงานของท่านนั้นก็รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยและก็ลำบากอยู่บ้างบางคนนั้นทำงานแล้วก็ไม่ได้เงินก็มีบางคนก็ทำไปวันวันหนึ่งนึกมีการเบื่อหน่ายอยากจะย้ายงานก็มีในช่วงนี้ชาวราศีกันนั้นก็ถือว่าชาวราศีกุมนั้นก็ถือว่าดวงของท่านในช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไรในเรื่องของการงานนั้นให้ท่านระวังทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าท่านทำแล้วทำอีกอาจจะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้ในเรื่องของการทำมาหากินนั้นก็ถือว่ายังไม่ค่อยคล่องตัวเรามาพูดถึงในสิ่งที่ท่านต้องระวังกันในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นในช่วงของเดือนพฤษภาในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าต้องระวังในเรื่องของโชคลาภยังไม่มีท่านจะยังไม่ต้องไปเสี่ยงโชคหรือว่าเสี่ยงลาภเพราะว่าในช่วงนี้โชคลาภยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ในเรื่องของความรักนั้นดีท่านจะเป็นคนที่มีโชคมีลาภในทางนี้ถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนจะมีคนคอยเห็นอกเห็นใจจะมีคนคอยติดตาม ถามไถ่ท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ดวงของท่านนั้นเปรียบว่าจะมีเสน่ห์เกี่ยวกับในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังเป็นโสดหรือว่ายังเป็นหนุ่มเป็นสาวจะเจอเจอเนื้อคู่ภายในช่วงนี้ภายในช่วงของเดือนพฤษภาในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็อย่าเพิ่ง ตัดสินใจทำหรือว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรจะติดขัดอยู่เสมอให้ให้หลอดพ้นจากในช่วงของเดือนพฤษภาไปเสียก่อนในช่วงต่อไปจะดีต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งราศีราศีที่สามนั่นก็คือ ราศี มังกรท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกรในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะไม่ค่อยดีอีกเช่นเดียวกันท่านหยิบจับทำอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็จะติดขัดอยู่เสมอ งานที่ท่านทำนั้นก็จะมีการสะดุดหรือว่าจะไม่ค่อยราบรื่นงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่เคยทำมาแล้วในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าในช่วงนี้ท่านจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่การทำมาหากินนั้นก็ต้องระวังไว้ด้วยอาจจะมีคู่แข่งหรืออาจจะมีคนที่เข้ามาค้าขายแข่งกับท่านในช่วงนี้ท่านระวังเอาไว้จะเป็นการดีการทำมาหากินจะติดขัดอยู่บ้าง สิ่งที่ท่านต้องระวังก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงินการเงินการทองในช่วงนี้ถือว่าชาวราศี มังกรนั้นจะมีการสะดุดอยู่ในช่วงนี้จะมีรายรับน้อยกว่ารายจ่ายรายจ่ายท่านจะมีอยู่เรื่อยๆการจ่ายโน่นจ่ายนี่บางสิ่งบางอย่างนั้นคนในครอบครัวจะหาเรื่องหาราวมาให้ท่านเสียเงินเสียทองก็มีในช่วงนี้ในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะเกิดขึ้นในท่านระวังไว้อาจจะมีคนในครอบครัวหรือตัวของท่านนั้นอาจจะมีการล้มป่วยเกิดขึ้นในท่านระวังไว้ในช่วงนี้ในเรื่องของการทำมาหากินเกี่ยวกับในเรื่องของดวงชะตาก็พอมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านต้องระวังชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ท่านจะลงทุนอะไรก็อย่าเพิ่งไปลงทุนเพราะฉะนั้นให้ท่านยับยั้งไว้ก่อนการลงทุนนั้นจะมีการสะดุดหรืออาจจะมีการติดขัดบางครั้งลงทุนไปแล้วท่านจะไม่ได้กำไรจะทำให้ท่านนั้นต้องทุนหายกำไรหดเป็นไปได้ในช่วงนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังนั้นก็มีอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการคบใครในช่วงนี้ท่านคบใครก็ต้องดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้ ก็ถือว่าในช่วงของเดือนพฤษภาเป็นเดือนที่ท่านต้องระวังอีกเช่นเดียวกันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ภายในช่วงนี้ ต่อมาราศีอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือราศีธนู <coughs> ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ดวงของท่านนั้นในเรื่องของการงานก็จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการทำมาหากินท่านจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ต้องผ่านสังคมอยู่มากๆในช่วงนี้ท่านจะติดต่ออะไรทำอะไร <coughs> ในช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาใช้บริการหรือว่ามาคบกับท่านอีกมากมายท่านจะเป็นคนที่ต้องคบกับสังคมต้องไปพูดจาไปเจอเจอหรือว่าไปสังสรรค์กันในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนูนั้นจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยท่านจะคบกับใครในช่วงนี้ก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวไว้บ้าง การที่จะเข้าออกหรือว่าจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็ให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นในช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงินการทองชาวราศีธนูต้องระวังการใช้จ่ายในช่วงนี้อาจจะมีการจ่ายโน่นจ่ายนี่บ่อยครั้งแต่รายรับของท่านนั้นก็มีแต่ก็ยังไม่พอกับรายจ่ายในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนูนั้นจะหยิบจับอะไรต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองบางครั้งบางคราวท่านอาจจะอยากได้โน่นอยากได้นี่แต่ท่านยังไม่ค่อยได้เพราะว่าในเรื่องของการเงินการทองยังติดขัดอยู่ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานก็จะเหน็ดเหนื่อยหน่อย ในเรื่องของการเงินก็จะมีการจ่ายบ่อยครั้งเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงนี้ให้ท่านระวังโรคเก่าๆอาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้จะไปเหนือไปใต้จะไปทางไหนระวังเกี่ยวกับในเรื่องของอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ชาวราศีธนูจะหยิบจับทำอะไรต้องระวังในช่วงนี้นี่ก็ทั้งหมดสี่ราศีที่เรามาบอกให้ท่านระวังในช่วงนี้ทั้งหมดนี้ให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงของท่านวันนี้ฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีคิดนึกอะไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี